อุงเอิงเคลื่อนไหวแล้วรอบนี้ออกมาชี้แจงเรื่องที่ชาวเน็ตมีการถามว่าเฮ้ยอุงเอิงซื้อยอด follow IG หรือเปล่าเพราะว่ายอดมันแปลกๆแล้วก็แต่ละชื่อเนี่ยที่ follow มันเป็นชื่อฝรั่งแปลกๆทั้งนั้นเลยอุงเอิงบอกว่าไม่ได้ซื้อนะจ๊ะและรอบนี้เอามาฟาดกับชาวเน็ตด้วยบอกว่าชาวเน็ตว่าอย่าตัดสินการกระทำของเอิงจากทัศนคติและนิสัยส่วนตัวของตัวเองเอาแล้วรอบนี้มาจริงรอฟังเลยจ้ะยังคงเป็นดราม่ายืดยาวมันยังไม่จบนะจ๊ะก่อนหน้านี้ก็มีการขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยแล้วสปังสไปก็ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วแต่ชาวเน็ตไม่จบไงชาวเน็ตแบบ feel แบบอ่ะจองล้างจองผ่าน feel แบบอ่ะอ้าวกูไม่ได้ประเด็นนั้นกูก็เอาประเด็นนี้สักหน่อยหลังจากมีการสังเกตยอดฟอลของอุงเอิงว่าแบบเฮ้ยยอดฟอลมันสูงสูงนะแล้วก็ชื่อแต่ละชื่อเนี่ยมันเหมือนแบบเหมือน feel แบบชาวต่างชาติที่ชื่อแบบการตั้งชื่อมันแปลกๆเหมือนไม่ใช่แบบไม่ใช่คนจริงเป็น bot เป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็มีการตั้งข้อสงสัยแล้วก็มีเริ่มมีการแบบพิมพ์คอมเมนต์ถามแล้วก็เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นมากขึ้นล่าสุดอุงเอิงต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ใน IG Story เลยค่ะ
ตอนนี้เอิงยังไม่มี TikTok หรือเพจ Facebook นะคะระวังอย่าหลงเชื่อแอคปลอมหรือการแอบอ้างว่าเป็นเอิงนะคะ ข่าวเรื่องการซื้อยอดฟอลไม่เป็นความจริงเอิงไม่ได้ซื้อยอดฟอลค่ะแต่หากสมมติว่ามีใครตั้งใจที่จะซื้อให้เพื่อสร้างประเด็นนี้นะคะเอิงขอร้องให้หยุดการกระทำนี้ค่ะ รวมถึงการเชื่อมโยงประเด็นต่างๆและการนำเรื่องไม่จริงมาเผยแพร่รบกวนอย่าตัดสินการกระทำของเอิงจากทัศนคติและนิสัยส่วนตัวของตัวเองกันเลยนะคะสุดท้ายนี้ถึงทุกคนที่ทักมาให้กำลังใจเอิงขอบคุณมากๆอีกหนึ่งครั้งถึงแม้เอิงจะยังไม่ได้ตอบทุกคนแต่เอิงรู้สึกขอบคุณมากๆจากใจจริงเลยค่ะ
และนี่ก็คือข้อความทั้งหมดที่ทางอุงเอิงได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์ลงใน IG Story นะจ๊ะชาวเน็ตทั้งหลายเขาบอกแล้วนะจ๊ะอย่าตัดสินการกระทำของเขาจากนิสัยส่วนตัวและทัศนคติของตัวเองอย่าไปตัดสินเขาและที่สำคัญการซื้อยอดฟอลก็ไม่เป็นจริงแต่อันนี้ฉันเข้าใจนะเพราะว่าบางคนน่ะคนดังต่างๆหลายประเทศอ่ะก็มีแฟนคลับแบบเหมือนรวมตัวกันซื้อยอดฟอลให้ซึ่งบางทีอ่ะเจ้าของ account เขาไม่ได้ซื้อเองอันนี้ฉันเข้าใจเนาะมันมีประเด็นที่อยู่คือแบบบางทีตัวเราอย่างเงี้ยเกิดเป็นคนดังแล้วก็แบบเราไม่ได้ต้องการซื้อยอดฟอลแต่แฟนคลับเนี่ยต้องการที่จะแบบให้ยอดฟอลแบบคนที่ตัวเองรักเยอะๆก็มีการแบบรวมกันกันซื้อยอดฟอลอะไรอย่างงี้อุงเอิงก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยว่าถ้าแบบมีใครที่ต้องการจะแบบ เอาเรื่องประเด็นนี้มาแล้วก็แบบซื้อยอดฟอลให้นางแล้วก็เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นก็หยุดการกระทำนั้นซะนะคะและนี่เรื่องราวทั้งหมดของอุงเอิงเคลื่อนไหวล่าสุดติดตามตุนด้วยข่าวด้วยนะคะอย่าลืมนะกดติดตามแล้ว